เรามองว่ากรมการขนส่งทางบกไม่มีความจริงใจในการแก้ไขปัญหา ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากรัฐมนตรีชุดต่อไปนะครับ ช่วยไล่ อธิบดีกรมการขนส่งทางบกและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องออกหน่อยนะครับ
กลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารับจ้างสาธารณะเดินหน้าทวงถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายกับบริษัทแอปพลิเคชันนำรถเถื่อนออกมาขับขี่
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต
นายสันติปฏิญาณรัตน์นายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารับจ้างสาธารณะเตรียมเดินหน้าชวนกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์ทวงถามเรื่องการบังคับใช้กฎหมายของกระทรวงดีที่มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 21 สิงหาคมเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายกับบริษัทแอปพลิเคชันต่างๆว่ามีผลบังคับใช้หรือยังใช้แล้วจะเป็นอย่างไรและจะดำเนินการอย่างไรกับบริษัทเหล่านี้ที่นำรถผิดกฎหมายมาให้บริการซึ่งเป็นการเอารัดเอาเปรียบกับไรเดอร์ในเรื่องของเงื่อนไขที่ไม่เป็นธรรมทางกลุ่มจะติดตามทวงถามเพราะรอมา 4 ปีจนกว่ากฎหมายนี้จะออกมา ที่ผ่านมา 4 ปีแม้จะมีกฎหมายรองรับแต่อธิบดีกรมการขนส่งทางบกไม่ดำเนินการใดๆเราร้องผู้ว่ากทมช่วยออกหนังสือให้กับผอ.เขตเร่งรัดเรื่องการลงทะเบียนเนื่องจากเราตกหล่นมา 2 ปีปัจจุบันมีวินมอเตอร์ไซค์ 70,000 กว่าคนเมื่อไปเรียกร้องก็ลงทะเบียนเพิ่มมาอีก 10,000 กว่าคนซึ่งจากเดิมมีเป็นแสนกว่าคนขอให้รัฐมนตรีคนใหม่สานต่อและฝากรัฐมนตรีคนใหม่ช่วยแก้ปัญหานี้ด้วยเพราะเป็นนโยบายของรัฐมนตรีที่จะทำให้ถูกกฎหมายทางกลุ่มเห็นว่ากรมการขนส่งทางบกไม่จริงใจในการแก้ปัญหานี้
สวัสดีครับผมสันติปฏิภาณรัตน์ นายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า EV รับจ้างสาธารณะนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวน พี่น้องวินมอเตอร์ไซค์ ทุกท่านนะครับเนื่องจากวันที่ 28 สิงหาคม 2566 นะครับเวลา 10:30 น.นะครับ เราจะไปติดตามทวงถามเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายของกระทรวงดีนะครับที่มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 21 สิงหาคมนะครับ 2566 เรื่องของการบังคับใช้กฎหมายกับบริษัทแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เราจะไปทวงถามนะครับว่า มีผลบังคับใช้หรือยังนะครับใช้แล้วยังไงต่อจะดำเนินงานการอย่างไรกับบริษัทเหล่านี้นะครับที่ยังนำรถผิดกฎหมายมาให้บริการอยู่ หรือแม้กระทั่งเอารัดเอาเปรียบ คนขับไรเดอร์นะครับในเรื่องของ เงื่อนไขที่ไม่เป็นธรรม นะครับตลอดจนราคาหรือการปิดแบรนด์ที่ไม่เป็นธรรมนะครับส่วนของพวกเราก็ อาจจะไปติดตามทวงถามนะครับเรารอมา4 ปีแล้วนะครับจนกว่ากฎหมายนี้จะออกมาวันนี้มันออกมาแล้วนะครับ เราก็จะไปดำเนินการทวงถามเพื่อ จะเอาไป ร่วมพิจารณาในวันที่ 29 สิงหาคมนะครับในเวลา 10.30 น.เหมือนกันนะครับที่กระทรวงคมนาคม วันนั้นจะมีพี่น้องวินมอเตอร์ไซค์นะครับไปถาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับที่รักษาการอยู่นะครับว่า4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเราเรียกร้องให้มีการบังคับใช้กฎหมายนะครับในการที่นำรถผิดกฎหมายมาให้บริการ ทั้งที่มีการรับรองแล้วนะครับอธิบดีกรมการขนส่งทางบกได้มีการรับรอง แอปพลิเคชัน หลายๆแอปแล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังนำรถผิดกฎหมายมาให้บริการอยู่ นะครับวันนั้นเราจะไปทวงถามนะครับว่า ถึงเวลาหรือยังนะครับที่จะดำเนินการกับบริษัทเหล่านี้ที่ยังนำรถผิดกฎหมายมาแข่งขันกับพวกผมที่ไม่เป็นธรรม4 ปีแล้วนะครับที่ผมเรียกร้องสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปนะครับ ปรากฏว่าอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเนี่ย ไม่ดำเนินการเรื่องอะไรเราแม้แต่เรื่องเดียวเลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของเราร้องให้ผู้ว่ากทมนี้นะครับ ช่วยออกหนังสือให้กับผอ.เขตทั้ง18 เขตนะครับ ในส่วนของพื้นที่5นะครับเร่งรัดให้มีการเปิดลงทะเบียนเนื่องจากว่าเราตกหล่นมา3 ปีนะครับมีตัวเลข ปัจจุบันนี้มี ผู้ขับขี่วินมอเตอร์ไซค์จาก 71,000 คนเราไปเรียกร้องก็เปิดให้แป๊บเดียวนะครับก็ขึ้นมาอีก 10,000 เป็น 81,000 คน เดิมทีเรามีอยู่ประมาณ 130,000นะครับเท่ากับเราหายไปหลายหมื่นคน วันนี้ทำให้พวกเราเนี่ยตกเป็นจำเลยสังคมนะครับ เราวันนั้นก็เชิญชวนพี่น้องวินมอเตอร์ไซค์ทุกคนนะครับไปร่วมกันติดตามทวงถามในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับเราเน้นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับ เนื่องจากว่าเราแข่งขันไม่เป็นธรรมนะครับผม ก็ ฝากเชิญชวน ผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับช่วยประชาสัมพันธ์ว่าเราไปเรียกร้อง เพื่อจะสานต่อกับรัฐมนตรีคนใหม่ก็คงฝากรัฐมนตรีคนใหม่นะครับมาช่วยแก้ไขปัญหาพวกผมหน่อยนะครับ4 ปีแล้วครับที่ไม่รับการแก้ไขครับผม
แต่แอปพลิเคชันเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเลยนะครับบางคันก็ถอดป้ายมาวิ่งเพื่อหลบเลี่ยงกฎหมายนะครับแล้วก็บางคันก็เอาแมสมาปิดเอาสติ๊กเกอร์มาปิดตัวหมวดเลข หมวดรถอย่างเงี้ยครับเพื่อเลี่ยงกฎหมายก็คือกระทำผิดกฎหมายอยู่อย่างเงี้ยครับเราเรียกร้องให้ ทำถูกกฎหมายเหมือนกัน